จุ๊บแจงตื่นแล้ว เดี๋ยวเธอต้องตกใจแน่ๆที่พบว่าเรานอนด้วยกันแบบนี้
นี่นี่คุณ คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ คือเมื่อคืนเนี่ย คุณเผลอหลับไปอ่ะแล้วคุณก็ตัวหนักมากเลยอ่ะผมก็เลย
อะไรของนายเนี่ย นี่เมื่อคืนฉันนอนหลับสบายมากเลยอะปกตินะฉันต้องตื่นตอนกลางดึกแต่นี่หลับไม่รู้เรื่องเลย นายนายบอกว่าอยู่ใกล้กันแล้วก็จะรู้สึกใจสั่นฉันไม่รู้สึกอะไรเลย